สาวกุ๊กจับตามองสองดาวเด่น ขึ้นแทนผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในสื่อโซเชียลตอนนี้ของบ้าน เอ บี หมอลำใจเกินร้อย จะเป็นใครไม่ได้
อืม
นั่นก็คือน้องเพชรน้องพลอยลูกสาวฝาแฝด
เขาเรียก
ของคุณแอนอรดีกับคุณบอยสิริชัยจ้ะ
อืม ใช่ เขาเรียกซุปตาตัวน้อยอนาคตไก่ล
ใช อื
เพราะว่าแฟนคลับทั้งประเทศเอ็นดูสองคนนี้มากมายค่ะพี่น้องเอ็นดูแล้วก็แบบเออรักเนาะ
ม เออ จ้ะ
ในความน่ารักในความความสามารถความสลาดแมน
ฉลาด เก่งใช้แววเหมือนคุณพ่อคุณแม่ชอบเต้นชอบร้องชอบรำ
อืมใช่ ใช่ จนคุณแอนอรดีเนาะออกมาโพสต์แล้วก็พูดถึงน้องเพชรน้องพลอยค่ะพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะอัปเดตข่าวดีๆในผลงานเพลงดีกว่า
อ่ะ
เออเพลงแบบปาด
มาทางด้านคุณแม่ก่อนเนาะเออ
เดี๋ยวนี้เพลงไปไกลมากๆเพลง
ใช่สำหรับเพลงบังเอิญมันได้อะ
นี่
ติดหู
ใช
นะคะ ติดหูทั่วประเทศเผลอๆบางบางทีอาบน้ำอยู่เดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็แบบเพลงนี้อยู่ในหูอ่ะ
่ อืม
เราก็ฮัมเพลงนี้อยู่ตลอดนะ
ขนาดปล่อยมาสองสัปดาห์แล้วค่ะพี่น้อง ยังติดมาแรงแล้วก็ติดหูติดหูนักร้องดัง
จ้ะ
แล้วก็เอาไป cover เอาไปร้องบนเวทีด้วยนะ อย่างนักร้องจ๊ะอาสยามนั่นพี่น้อง
อาสยามอืม
เห็นบอยบอยเดี๋ยวแชร์ออกมาอยู่ป้าดแล้วมันเป็นเพลงนี้เป็นไวรัลมากเลยนะ
ใช
เราสอ่งคนยังถ่ายคลิปลงทั้ง Facebook ทั้งตอตอทั้งอะไรเลยแบบ
เออจ้ะ
ก็ต้องมีเพลงนี่
คนเอาไปเล่นแผ่นเสียงเยอะมาก
เออ เยอะมากๆใช่ แล้วเพลงนี้ สี่ล้านวิวเลยนะพี่น้อง
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันสี่ล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ณ วันนี้ที่เราอ่าทำการอืม
สองสัปดาห์เพียงเท่านั้นสี่ล้านกว่าวิวค่ะ
แมน
พี่น้องคะก็แสดงความยินดีกับซอแอนและก็บอสบอยสิริชัยด้วยที่
โห อืม ค่ะ
ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาให้
ใช
เอฟ ซีแฟนคลับได้รับชมรับฟังกัน
่
และก็
ใช่
ยินดีด้วยที่ยอดวิวเรามาปังถึงขนาดนี
ปังมากๆแล้วยังติดมาแรงนี่ตีสาวไอ
้ ใช่ สอบผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังติดมาแรง
ติดมาแรง ติดมาแรงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เอาก็ยังติดอยู่ค่ะพี่น้อง
อืม
ยังติดมาแรงแล้วก็ติดหูเฮาทุกมือนี่
อืม เออเรียกได้ว่า
อืมลูกฉันนั่นหน่อยๆนั่นก็ยังร้องเอาสาวไอเออ
เออ คิดดูว่าน้อยๆก็ยังร้องเพลงบัง่เอิญมันได้อ่ะเออ
ใช มันได้อ่ะเออ
ไม่ใช่แค่คุณจ๊ะอาสยามนะ
อืม
ศิลปินดังๆหลายๆคนนะคะ
ดารา
พี่น้องคะดาราดังหลายๆคนเอามา cover
cover หลายคนมาก
เอามาเล่นแผ่นเสียงเยอะมาก
แมน แมนค่ะพี่น้อง
อืม และเมื่อกี้เราพูดค้างเรื่องน้องเพชรน้องพลอยไว้เนาะ
ใช่
พี่น้องขาล่าสุดจนมีปฏิทิน
อืม
เป็นของตัวเองนะ จะไม่ให้ขึ้นแท่นนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลในสื่อโซเชียลยังไง
ค่ะ
จนล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
มีปฏิทินเป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องจองเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า
ต้องโปรโมทด้วยนะ
ใช่ มันน่ารักมากสำหรับปฏิทินนี้
โปรโมท ค่ะ ต้องโปรโมทช่วยด้วยค่ะพี่น้อง ใครที่พลาดรอบที่แล้วซอแอนออกมาโพสต์ในเพจแอนอรดีเนาะที่เป็นภาษาไทยนะคะ
อืม
ใครพลาดรอบที่แล้วเปิดรับเพิ่มนิดหน่อยนะคะ
จ้ะ
สั่งได้ที่เพจนี้นะคะ ก็คือเพจซื้อตั๋ว เอ บี Story ปฏิทิน
อืม
เอ บี เซตใหม่ ปฏิทิน เอ บี Family สองพั ยี่สิบห้าพิเศษสำหรับท่านที่พลาดการจองแล้วอยากได้เป็นเจ้าของ
อืม
ยังมีส่วนที่ยังไม่มีเจ้าของและลงพิมพ์จัดพิมพ์เพิ่มให้
อืม
เนื่องจากเป็น เอฟ ซี ครอบครัวปุริชาย ปุริสาย
อืม
เปิดโอกาสให้ท่านได้จับจองกันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดสุดท้ายด้วยนะ
อืม
ล็อตสุดท้ายไม่เปิดเพิ่มอีกแน่นอน
อืม
ขั้นตอนการจองก็ของอ่าขั้นตอนการจองปฏิทิน
อืม
เอ บี Family สองพันสิบห้า ยี่สิบห้า โอนเงิน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แนบสลิป แล้วก็โอนไปที่ธนาคาร บริษัทอรดี โอเปอเรชั่น จำกัดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งชื่อให้ชัดเจน
อืม
ชื่อเบอร์โทรที่อยู่ให้ชัดเจนค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ไปตามเพจนี้เลยนะคะ
อืม
นี่
อยากจะบอกว่าที่สาวไอพูดเมื่อกี้นะคะว่าน้องสองคนเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลในสื่อโซเชียลจริงๆ
นี่
เพราะถ้าสมมติว่าเราสนใจอะไรหรือว่าอะไรที่มันเป็นกระแสมันจะขึ้นฟีด
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่สาวไอเปิดเข้าไปในนะคะบ้านไหนก็ช่างเถอะน้องจะวิ่งฟีดขึ้นมาทันที
อืม
เราเองก็สนใจเพราะว่าชื่นชมในความน่ารักน้องน่าเอ็นดูทั้งความฉลาดความเก่ง
ใช
เนาะทุกอ่ ย่างเลยพ่อพ่อแม่แม่เองนะคะก็เห็นว่าน้องเองเนี่ยก็มีทั้งความน่ารักความฉลาด
อืม ใช่
ที่อยู่กับข้างคุณยายคุณย่าเวลาที่เพิ่นเล่นกันด้วยเนาะมันก็น่ารักอืม
อยู่อืม คุณยาย เออคุณยายน่ะจะ อ่า อัปเดตตลอดเลยเออแล้วเราเห็นเนาะ
ยายเตนจะอัปเดตตลอดเลยอืม
มือ อ่า หลายวันก่อนก็เห็นว่า อ่า คุณย่าก็ ทางคุณย่าก็คิดฮอดหลานแน่
อืม
คิดฮอดคำเว้าคำจา เออ
อืม
น้องก็เป็นคนที่เหมือน อ่า ก็คือ อ่า ซอแอนก็ได้พูดเนาะ ถึงไม่ได้ตั้งท้อง แต่ก็รัก แล้วก็ดีใจมากๆที่แฟนคลับรัก แล้วก็เอ็นดู จนได้ออกมาโพสต์พูดถึงน้องเพชรน้องพลอยผ่านเพจแอนอรดี อ่านี่ค่ะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวซับกูจานให้ฟังว่าเพิ่นว่าจังไหว
อืม
จังจังไหนแน่เนาะ
จ้ะ
อ่า คนรักหนู เอ็นดูหนูมีเยอะเหลือเกิน ที่สำคัญหนูคือกำลังใจของแม่ ถึงแม่จะไม่ได้ตั้งท้องหนู แต่แม่รักและหวังดีกับหนูสุดหัวใจ ในวันหนึ่งที่หนูโตขึ้น หนูจะเห็นโพสต์นี้ของแม่ แม่อยากให้หนูอย่าลืมคนที่รักหนูให้โอกาสหนู แม่แม่ป้าป้ายายยายพี่พี่ที่เขารักและเอ็นดู ให้โอกาสหนูคนเก่งของแม่เพชรพลอย น้องก็ได้ขึ้นเวทีเนาะ
อืม อืม
อ่า
ดูน่ารักแฮง
นี่อืม แล้วก็
รู้ไหมคะว่าแฟนคลับเยอะมากล่าสุดแฟนคลับข้างบ้านป้าข้างบ้านบอกว่าเนี่ยป้าดูคลิปน้องเพชรน้องพลอยทุกวันเลยนะน้องน่ารักมาก
อืม อืม อื ม ใช่ นี่แหละค่ะ
อืม
ซุปตาตัวน้อยในอนาคตเฉิดฉายในวงการนักร้องหมอลำแน่นอนเดินตามสายคุณพ่อบอยแม่แอนแน่นอนค่ะพี่น้อง
ใช่ เพราะแม่แอนเคยพูดไว้นะ
อืม
ว่านะคะจะให้ลูกๆเนี่ยมาทางสายนี้แหละแต่ว่าเขาจะชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องในอนาคตของเขาว่าให้การตัดสินใจของเขาแต่ถ้าลูกชอบจริงๆคุณพ่อกับคุณแม่พร้อมจะผลักดัน
ค่ะ ของเขา อ่า จะได้ความ อืม
เต็มที่อื
อื ม
ม
ทุกคนได้อ่านข้อความโพสต์นี้เนาะของซอแอนก็น้ำตาซึมน้ำตาไหลก็คือดีใจปลาบปลื้ม
อืมอืม อืม
ไม่คิดว่าแฟนคลับจะรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากมายขนาดนี้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องด้วยนะ
จริง
น้องทั้งทั้งสองคนนี้เป็นคนที่เป็นเด็กที่น่ารักหูจักความแหม่
จ้ะ แม่น
เออเว้าเป็นหูจักอุ้ย
แม่นรู้บ่อย่างหนึ่งที่สาวไอมักก็คือเวลาน้องเต้น
อืม อืม
น้องพอเปิดเพลงเฮ็ดฟังเพลงไม่ได้เลย
แมน เขา เขาจังหวะพอเออ
แม่น จั่งแม่นเพิ่นก็ชมว่า อุ๊ย จั่งแม่นคือแม่เพิ่นคัก เอ
อืม
อ
แล้วเหมือนแบบเทวดาเนาะเพิ่นส่งมาให้อีหลีว่าให้มาเป็นลูกแม่แอนแล้วหน้าตาเหมือนมาก
อืม จริง
ยายก็ยังพูดเลยว่า
กำลังเว้า
อย่าเหมือนแอนตอนเด็กๆเลยแบบนี้เปียบ่เลยเพราะว่าคุณแม่ของคุณแอนอรดีของซอแอนเนาะเออก็ยัง
แม น จ้ะยายติ๋มมาว่าเนี่ยเนี่ยข้างๆแก้มจะแม่นแอนเลยตอนน้อยๆแบบเนี้ย
อืม อืม
มีการขึ้นรูปเปรียบเทียบเดะ
เหมือนเบิด ใช่ เปรียบเทียบตาเตอจมูกปากเหมือนแอนตอนเด็กๆซอแอนตอนเด็กๆเลยค่ะพี่น้อง
เออ อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องเขาเรียกคนมีบุญเนาะ
จ้ะ มาพ้อกัน
อาจะ ใช่จะไปอยู่ที่ไหนจะเป็นลูกของใครสุดท้ายแล้วก็มาอยู่กับแม่แอนพ่อบอย เพราะว่าน้องก็เป็นคนมีบุญมากๆเออ
อืม อืม
นี่แหละแฟนคลับก็เลยแบบว่าเออรักแล้วก็เอ็นดูอยากสนับสนุนน้อง
จ้ะ น้องใช่ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะพี่น้องคะ
อืม อืม
รักแล้วก็เอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยก็ไปสั่งปฏิทิน
ค่ะ
Family ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นปฏิทินครอบครัวของ
บ่แม่นสิเบิดแล้วบ่สาวไอจะฝากไปสั่งเด้อเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเปิดน่ะร้อยห้าสิบชุดสุดท้ายแล้ว
ฟาวเด้อเออ อยากได้คือกันนี่สกุป อุ๊ยน่ารักมากเลยรูปน่ารักมาก
เออ แล้วโพสต์ไปแล้วเนี่ยที่เราเห็น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้ว เอา
อ่า
นี่ลองทักไปดูเนาะ
โอ๊ยพี่น้องฝ้าวจบคลิปก่อนดอกสันสิไปสั่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อื ม ค่ะ
อ่ะสำหรับมื้อนี้พี่น้องคะเราสองคนก็อัปเดตเรื่องราวดีๆทางบ้านบอยสิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยไว้เท่านี้เดี๋ยวสักครู่ก็สาวไอก็จะไปกดปฏิทินมันสิบ่ทันนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ